วันนี้หนูมาทำไม
ไม่เข้ามาตรง
หนูมาทำอะไรคะ
มาปล่อยปลานิลค่ะ
ปลานิลปล่อยที่สวนหลังจากที่เราแช่น้ำไว้แล้วใช่ไหมคะ
ปล่อยที่สวนหรือที่นาคะ
ที่นาค่ะ มันมีทั้งสวนทั้งนาค่ะ
ปล่อยแล้วนะคะ
ค่ะ เราแช่น้ำไว้ให้ปรับอุณหภูมิในร่างกายของปลาแล้วใช่ไหมปล่อยเลยจ้ะ
ไม่ต้อง ใช่ค่ะนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกยังออกยังออกยังเต็มเลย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 
นี่ไงนี่ไง
เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย ไปแล้ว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  เต็มเลย ปลาไอโตไวๆนะ
มันมาหาหนูด้วย
อ่ามีไหมถุงในในถุง เอาน้ำใส่ในถุงแล้วสลัดออกมา โอเค
นี่ไงมี
อยู่ในนา เริ่มมืดแล้ว
พ่อถุงมาสองชั้น
ค่ะ
ฟ้าปิดแล้ว โอเค
เทเลยค่ะ
สวยๆ เอาน้ำใส่ถุงนะลูกเอาน้ำใส่ถุงแล้วก็จะได้ ตักน้ำ
ปากมันจุ่มเลยลูกปากมันจุ่มเลย
โอเค อันแหละโอเคยกขึ้นลูกยกขึ้น
ปลาพวกนั้นมันกัดกันคืน
อ่าโอเค
ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็เขย่านิดนึงเทลงเทลง
แล้วก็เทลงไม่ต้องเขย่าเทลงไปเลยลูก โอเค จ้ะ
ออกยังลูก
เยี่ยมมาก
ออกไหมคะ
ไม่ออกค่ะ
โอเค
หมดแล้ว
หมดแล้ว เดี๋ยวละ
หนูจะดูหนูจะดู
โอเค
อ่ะหนูส่องเลย
เดี๋ยวเจอกัน
อุ้ยเต็มเลย